นะครับถึงจะสมัครได้นะครับ ครับในการต้อนรับครั้งนี้นะครับก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ครับด้วยความจริงใจนะครับสำหรับในลำดับต่อไปครับจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติขึ้นมากล่าวต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในงานพลังสตรีไทยก้าวไกลสู่อาเซียนในวันนี้ ซึ่งชาวจังหวัดชุมพร การพัฒนาเครือข่ายสตรี การสร้างภาวะผู้นำและรวมถึงการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิแก้ไขปัญหาสตรี รวมทั้งเป็นแหล่งเงินทุนเพื่อสนับสนุนโครงการ
เป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าว
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของประเทศไทยในหลากหลายมิติ
โดยแยกเป็นเงินทุนการจัดงานพลังสตรีไทย
เกียรติคุณให้กับคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดชุมพรจำนวน 11 ท่านด้วยกันนะครับลำดับที่ 1ครับนางสาวพิมพ์ประภา
11 ท่านค่ะ ท่านแรก ค่ะท่านที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านที่8นางรัตดาสุปัญญาพงศ์
ใจดีใจนะครับที่ได้รับทราบว่าจะต้องมาร่วมงานของกองทุนพัฒนาสตรีของจังหวัดชุมพรในวันนี้ สิ่งแรกนั้นต้องขอกราบเรียนไว้ก่อนนะครับว่า พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีความตั้งใจและอยากจะมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้เอง แต่เนื่องจากภารกิจตลอดจนถึงได้ไปเยี่ยมโครงการหนองใหญ่ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราได้เห็นแล้วนะครับว่าชุมพรนั้นเป็นจังหวัดที่มี
ร่วมเป็นเกียรตินะครับในการมอบทุนสมทบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดชุมพร
ค่ะแล้วก็ลำดับเดียวกันนะคะขอเรียนเชิญก็ให้กับสตรีชาวจังหวัดชุมพรค่ะ
ต่อไปนะ ครับผมครับหลังจากนี้นะครับ
กลางใหญ่เราก็เป็น70ล้าน100ล้าน120ล้านอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าชุมพรเนื่องจากว่าเรามีหมู่บ้านแล้วก็กลุ่ม สมาชิกพัฒนาสตรีอยู่จำนวนระดับกลางระดับเล็กเนี่ยนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยเป็นเงินงบประมาณเราก็จะพยายามจัดหาเพิ่มเติมมาอีกนะครับแต่ว่าที่น่าดีใจที่สุดก็คือเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยในบรรดา77จังหวัดนะครับรวมทั้งกรุงเทพด้วยนะครับของเรานี่เป็นจังหวัดแรกเลยแล้วก็ที่ดีใจก็คือจะเป็นตัวอย่างของอีกหลายๆจังหวัดที่จะต้องมาดู ในการปฏิบัติเนี่ยในระดับ คนประสานงานนะครับอาจจะล่าช้าหรือว่าคนที่จะเอาไปบริหารจัดการเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่จังหวัดชุมพรมีหลายจังหวัดอาจจะยังทำให้สับสนในการที่จะเอาเงินเหล่านี้ไปใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์นะครับก็จะเอาตัวอย่างที่จังหวัดชุมพรซึ่งมาเห็นในวันนี้ครับเอาไปบอกกล่าวแล้วก็เอาไปต่อยอดทำยังไงที่จะให้กองทุนเหล่านี้นะครับเป็นธนาคารอีกแห่งหนึ่งที่จะให้บริการสำหรับสุภาพสตรีโดยเฉพาะนะครับก็เป็นแนวคิดที่พระท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากไว้นะครับ มีครับมีเพราะว่าคือผมมั่นใจว่าชุมพรเนี่ยเป็นจังหวัดแรกๆที่ถือว่าทำแล้วได้เกิดประโยชน์เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็เงินทองไม่รั่วไหลนะครับแล้วก็จากนี้ไปอาจจะมีคณะกรรมการของระดับมหาวิทยาลัยได้มาศึกษาว่าเงินทุนต่างๆเหล่านี้ครับเอาไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างนะครับก็ดีใจมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ช่วยดูแลแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ทำให้การขับเคลื่อนนโยบายเหล่านี้ไปในทางที่ถูกที่ต้องนะครับก็มั่นใจว่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับอีกหลายๆจังหวัดในประเทศไทย ดีครับดีใจแต่ว่ารู้สึกสปอตไลท์แรงไปหน่อย <laughs> แต่ว่าก็บอกไปแล้วนะครับว่าอยากจะเชิญชวนให้ไปเชียงรายนะครับแล้วก็อยากให้ทางกลุ่มพัฒนาสตรีเชียงรายกับทางชุมพรได้มีการใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าที่เชียงรายนี่เรียนตรงๆว่ากลุ่มพัฒนาสตรีก็ถือว่าเข้มแข็งและเราได้งบประมาณ120ล้านแต่ว่ายังรู้สึกติดขัดอยู่นิดหน่อยไม่พร้อม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของเราอาจ